สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับผมจะมาแบ่งปันวิธีการปลูกฟักทองยักษ์นะครับแล้วก็จะมาชิมนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็น ทางออนไลน์นะครับทางช่องทางต่างว่ามันมีฟักทองยักษ์อยู่ ผมก็เลยลองเอามาปลูกดูนะครับผมก็เลยจะมา แบ่งปันนะครับ ซึ่งฟักทองยักษ์เนี่ย เอาจริงๆตอนที่ผมซื้อมานะครับก็จะลูกเขาจะใหญ่มากนะครับก็น่าจะประมาณ ลูกแม่เขานะครับก็จะประมาณ แปดสิบกิโลนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นฟักทองที่ต่างประเทศนะครับแต่ปลูกในไทยได้นะครับปลูกในไทยได้แล้วก็ติดผลได้นะครับ ซึ่ง รสชาติเนี่ย ตอนผ่านะครับ เพิ่งผ่าเมื่อวานอ่า เขาจะเนื้อจะสีประมาณนี้นะครับผม เขาจะกรอบแล้วก็ฉ่ำมากนะครับถ้าทานดิบอ่า คล้ายๆกับ แคนตาลูปนะครับกรอบแล้วก็ฉ่ำแต่ไม่หวานนะครับจะรสชาติจืด แล้วก็มีกลิ่นของฟักทองเล็กน้อยนะครับ เมื่อคืนก็เลยนึ่งกินนะครับก็ ไม่อร่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่มัน <laughs> เขาจะคล้ายๆกับฟักนะครับที่ต้มนะครับแต่เนื้อเขาจะ เละกว่านะครับเนื้อไม่แน่นเหมือนกับฟักนะครับแล้วก็ถ้าจะไปแกงก็ไม่น่าจะได้นะครับมัน มันไม่มันนะครับ แต่ถ้าเป็นทานดิบเนี่ยจะกรอบนะครับจะกรอบมาก ฟังแต่เสียงดู <laughs> กรอบมากๆผมก็เลยมองว่า ถ้ากรอบแบบนี้นะครับ ฉ่ำแบบนี้น่าจะเอาไปยำหรือเอาไป ตำส้มตำน่าจะโอเคกว่านะครับตำส้มตำแทนมะละกอ <laughs> นะครับ วิธีการปลูกนะครับก็ไม่ยากนะครับก็ เมล็ดพันธุ์ตรงนี้สามารถที่จะ ปลูกแล้วเอาเมล็ดไปปลูกต่อได้ไม่ไกลพันธุ์นะครับซึ่ง confirm มาจาก ทางที่ผมซื้อเมล็ดมาแล้วนะครับเขาเองก็ ปลูกเนี่ยก็ใช้เมล็ดนะครับ ถ้า ให้ดีนะครับที่สวนนี้ปลูกก็ได้ประมาณไม่ถึงยี่สิบกิโล ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกนะครับแล้วก็ปลูกครั้งแรกก็เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะปลูกให้ลูกใหญ่กว่านี้ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็ มาเก็บข้อมูลนะครับให้ให้กับ หลายๆท่านที่ยังไม่เคยเจอผมเองก็ไม่เคยเจอไม่ ฟักทองแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งเขาจะลูกใหญ่มากนะครับ เขาจะไม่ค่อยชอบฝนนะครับไม่ค่อยชอบ น้ำค้างน้ำหมอกนะครับปลูกได้ตลอดทั้งปีปลูกได้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าใครมีโดมนะครับใครมีโดมใครมี แบบพื้นที่ที่ไม่มีฝนถูกนะครับก็สามารถปลูกในโดมได้น่าจะลูกใหญ่แล้วก็ปัญหาเรื่องแมลงจะจะไม่มีนะครับ ตอนผมปลูกก็ไม่ได้ไถดินด้วยดินก็ค่อนข้างแน่นนะครับลูกก็เลยไม่เติบโตไม่เต็มที่นะครับพอพอปลูกได้นะครับสักระยะหนึ่งพอเขาติดดอกออกผลมันจะมีดอกตัวผู้นะครับแล้วก็ดอกตัวเมียผมก็ไปเอาดอกตัวผู้เนี่ย ไปผสมนะครับก็เหมือนกับการปลูกฟักทองทั่วไปนะครับบำรุงรดน้ำใส่ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะครับบวกเข้าไปก็ ดูแลเขา ช่วงหน้าหนาวนะครับผมปลูกช่วงหน้าหนาวก็ไม่ค่อยที่จะมีปัญหาเรื่องแมลงรบกวนไม่ค่อยที่จะ เจอโรคอะไรเท่าไหร่นะครับก็เลย ยูโรมานั่งนี่มา ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมลงนะครับแต่มีปัญหาเรื่อง เรื่องเรื่องดินเรื่องการดูแลบำรุงที่ผมอาจจะดูแลเขายังยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็เลยก็เลยได้ได้เท่านี้ ครับ เอาชิมไหมลูกเอาชิมไหมเดี๋ยวยูโรชิมดูอ่ะ จริงๆว่าจะเอาไปตำส้มตำเลยแหละครับเพราะว่ามันมันจืดมาก <laughs> อ้าวชิมดูอร่อยไหม ไม่ <laughs> อร่อย แล้วก็ อืมแต่เหมาะสำหรับการทานเล่นมากกว่าแล้วก็เอาไว้โชว์มากกว่านะครับ เรื่องรสชาติเนี่ยไม่ น่าจะแกงนะครับแกงหรือนึ่งไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทางสวนก็ ปลูกเพื่อที่จะเก็บเมล็ดนะครับปลูกเพื่อจะเก็บเมล็ดไว้ปลูกรุ่นต่อไปนะครับใครใครอยากใครมีโดมนะครับใคร มีพื้นที่ที่ ปลูกผักไฮโดรอะไรประมาณนี้นะครับในพื้นพื้นที่ที่ที่ปิดนะครับก็ก็สามารถลองเอาไปปลูกดูนะครับเผื่อเผื่อได้เหมือนเหมือนต้นแม่ที่ผมซื้อมาเพราะว่า เขาส่งภาพให้ดูเนี่ยหนักประมาณแปดสิบกิโลนะครับถือว่าใหญ่มากๆใหญ่มากๆนะครับก็เลย มีเมล็ดพันธุ์อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับสามารถแบ่งปันได้นะครับเพราะว่า ลูกหนึ่งก็มีเมล็ดไม่เยอะนะครับผมก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ สรุปเลยก็คือ มะละกอฟักทองยักษ์เนี่ย ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับปลูกได้ทุกสภาพอากาศนะครับผมก็ระวังอย่างเดียวก็คือระวังเรื่องเรื่องฝนนะครับเขาจะไม่ชอบฝนไม่ชอบหมอกจัดเท่าไหร่นะครับน้ำค้างอะไรประมาณนี้ ก็ น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผมใครมีข้อมูลสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยว ทักเข้ามาในเพจใน YouTube ก็ได้ในลิงก์ไลน์ผมแปะไว้ให้นะครับผม ตอนนี้ใครอยากชิมก็มาเอาที่บ้านได้นะครับยังเหลือเยอะอยู่ <laughs> นะครับผมแบ่งแบ่งให้ชิมได้นะครับช่วงช่วงสองสามวันนี้ก็น่าจะยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่าแบ่งไปแล้วเหลืออีกประมาณสาม สามชิ้นใหญ่นะครับผม ก็จะเป็น โอเคน่าจะเท่านี้นะครับยังไงก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามสวนยายหนูไว้นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับมาแบ่งปันเกี่ยวกับเกษตรกรอยู่เรื่อยๆนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ยูโรครับบ๊ายบายก่อนครับอ่ะบ๊ายบายก่อนแล้วไหนบ๊ายบายก่อนแล้วบ๊ายบายก่อนแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วย เออ <laughs> บ๊ายบาย